สวัสดีจ้ากล้องเอียงพี่น้อง สาวปูเป้พาแซ่บมาพอกับพ่อแม่พี่น้องนะจ้ามื้อนี้จ้า สวัสดีเพื่อนๆฟังไทยฟังลาวและฟังต่างประเทศสุขุสุขคนนะจ้าที่เขามารับชมสาวปูเป้เนาะค่ะเนาะสาวปูเป้ก็ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจที่เพื่อนๆมอบให้สาวปูเป้นะคะถ้าว่ามีเพื่อนๆก็สาวปูเป้ก็บ่มาฮอดมื้อนี้นะจ้าเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยจ้าทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะที่เขามาเป็นกำลังใจสาวปูเป้สาวปูเป้ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนกันนะจ้าเด้อ มื้อนี้สาวปูเป้ขอเสนอเมนู ยำมาม่าใส่หมูยอจ้าแล้วก็มีทอดหัวกุ้งจ้ะ ทอดหัวกุ้งกรอบๆจ้ะ มาจ้ามาแซ่บๆนะสาวปูเป้นะจ้าเนาะ มาเลยจ้าแซ่บๆนำกันจ้าก่อนจะกินฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวปูเป้พาแซ่บด้วยนะจ้าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้าเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปของสาวปูเป้นะคะเนาะว่าจะพามากินอย่างแซ่บๆอีกนะจ้ามาจากยั่วๆจ้ะ ยำมาม่าใส่หมูยอจ้า อันนี้กะหัวกุ้งทอดจ้ะหัวกุ้งทอดกรอบๆหัวกุ้งมันๆพี่น้อง ผักก็จะมีอันนี้สะระแหน่จ้า อันนี้ดอกอัญชันสดจ้าแตงกวาแล้วก็ผักกาด กระเทศ เดือดต้นซาวเปียบจ้า มีอยู่อันหนึ่งชะถั่ว ถั่วฝักยาวมีอยู่ หน่วยหนึ่งจ้ะ มาเด้อมาแซ่บๆสาวเปียบจ้ะเด้อ ยั่วๆจ้า มื้อนี้ใส่สอนนะจ๊ะเนาะ ได้กินกับปุ่นใส่มือจ้ะ คำแรกจ้า มาจ้ะ อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง เผ็ดเปรี้ยว ซาวเปรี้ยวเดี๋ยวบ่ค่อยกินหวานนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ มาเด้อมาสับแสนกันจ้ะ อืม หัวกุ้งกรอบ อากาศหนาวแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยจ้ะเพื่อนๆจ๋า อีสานก็สิหนาวหลายนะจ๊ะเหนือก็สิหนาวหลายเนาะ แต่แถวที่ปูเป้อยู่มันบ่หนาวจ้ะมีแต่อากาศร้อน <laughs> เย็นเย็นน้อยนึง พอมีแห้งจ้ะ <laughs> แต่ก็ร้อนคือเก่าจ้ะ ดอกอัญชันสดจ้ะ มาแซ่บกันนะจ๊ะเด้อฟังไทยฟังลาวฟังต่างประเทศค่ะแต่เป็นสาวปูเป้เด้อ ยั่วๆจ้า จังกว่า หัวกุ้งแซ่บๆพี่น้อง สาวปูเป้มักใส่รากผักชีกับ เอ่อพริกไทยเม็ดอ่ะ จะออกหอมๆจังเลยจ้ะ ต้องจะเอียงมาจ้ะพี่น้องจ้ะ ไม่เอียงเนาะ เผ็ดตาใจดีพี่น้อง <laughs> มันเหงื่อสาวปูเป้ออกหนาด้วยพี่น้องกินเผ็ด เหงื่อจะออกหนาจ้ะ แซ่บจ้ะ สุดยอด <laughs> กุ้งหัวมันจ้ะ มันแซ่บ แซ่บ <laughs> มันจะเอาตอนยังไงจ้ะพี่น้อง อืม นั่นแหละจ้ะ หอม อืมเหงื่อเต็มหนาเลยน้องเอ้ย มันเป็นห่อนนะจ๊ะเผ็ด <coughs> อืมเผ็ดหลายพี่น้องมึง เหงื่อเริ่มออกหน้าออกคอ ออกหัว เผ็ดหลาย คลิปนี้แค่นี้จะพี่น้องจ้าสาวปูเป้เผ็ดหลาย เหลือจะน้อยนึง เดี๋ยวสาวปูเป้จะกินต่ออยู่จ้ะ คลิปนี้แค่นี้นะจ้าคลิปหน้าจะสาวปูเป้ไหมนะคะว่าสาวปูเป้จะพามากินอีหยังแซ่บๆอีกนะจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้าที่เข้ามารับชมสาวปูเป้พาแซ่บนะจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย